สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้กับวันสิพาพี่น้องมาผัดมาม่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไก่แล้วก็ใส่กุ้งเนาะ อันนี้ก็มีกุ้งแล้วก็มีหอมหัวใหญ่แล้วก็มีต้นหอมที่หั่นไว้แล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็มีถั่วงอก แล้วก็มีบักพริกหยวกเนาะที่หั่นไว้แล้ว แล้วก็มีเนื้อไก่ที่วันหั่นไว้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยเนาะ แล้วพี่น้องตอนนี้ก็มันกำลังผัดกัน เอาไก่ลงไปเลยพี่น้อง คนอร์ใส่หน่อยนึงเนาะ ผัดใส่ไก่เนาะ พี่น้องวันนี้วันก็สิเอาพริกหยวกลงเลยเนาะ ผัดให้มันอ่อนจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ต่อไปวันก็สิเอากุ้งใส่เด้อพี่น้อง เอาเส้นมาม่าลงเด้อพี่น้อง แล้วก็มาปรุงรสเนาะ ใส่ซีอิ๊วนิดนึง ใส่น้ำมันหอยน้อยนึง ตามด้วยผงชูรสนิดนึง เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเฮ็ดกินเด้อง่ายๆ จะเอาหอมหัวใหญ่ใส่เนาะ พร้อมด้วยถั่วงอก ท้ายแล้วมันก็จะเอาต้นหอมลงนะ ก็คือเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องวันนี้ว่าจ้า พี่น้องเสร็จแล้ว วันก็จะไปใส่จานในวันนี้ ดีจ้า วันเฮ็ดเสร็จแล้วจ้า ผัดมาม่าใส่ไก่ ใส่กุ้งพร้อมพี่น้อง ผัดมาม่าเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดกินได้พี่น้อง แซ่บ บ่เผ็ดปานใด ถ้ามักเผ็ดเราก็ใส่บักเผ็ดผงอีกเนาะ เป็นหน้าตาเป็นจั่งใดพี่น้อง โอเคพี่น้องวันก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเจอกับวันในคลิปหน้าว่าวันสิเฮ็ดอิหยังกินอีกเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง กะวันก็ขอฝากพี่น้อง Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันเนาะ วันก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สบายดี